เอานี่ งับ งับโอ้ เมื่อวาน คุณไพวันเข้ามานะครับบึงบรเพชรครับวันนี้ผมก็เลยมาบ้างนะครับ ดูดิครับว่าท่านี้มาแล้วจะเป็นไวรัลบ้างหรือเปล่า <laughs> มาดูพี่ด่างนะฮะไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วครับผม บึงบรเพชรก็ยังอากาศดีเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เขา เดินไปหาสาวนะครับแต่ช่วงนี้น่าจะ หมดฤดูผสมพันธุ์แล้วนะครับ ฟีโรโมนไม่พุ่งพล่านแล้ว <laughs> เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ พอไม่ใช่ช่วงของฤดูน้ำมันก็จะแห้งครับกลายเป็น ที่นะฮะ <laughs> พื้นดินเนี่ยครับ นะนี่ก็คือส่วนของบึงบรเพชรทั้งหมดเลยนะแต่ถ้าเกิดน้ำไม่มีมันก็จะแห้งๆอย่างนี้แหละ นะครับตรงนี้ก็คือส่วนที่เขาพัฒนาขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็เลยกลายเป็นที่อยู่อาศัยของจระเข้เลยนะครับแล้วก็ ทำถนนหนทางโครงการคงยังมีอีกเยอะนะครับ ในการพัฒนาบึงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ ตรงบริเวณนี้ที่เคยเป็นวิมานฉิมพลีของเขาเนี่ยน้ำท่วมหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า รังอยู่ตรงไหนนะครับปกติตรงนี้มันก็จะแห้งๆเนาะแล้วมันก็จะมา จับจองเป็นฮาเลมของเขาอยู่แล้ว ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนกันหมด จระเข้มันก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตอนนี้มันมีแต่น้ำเนี่ยจะขึ้นมาอยู่บนถนนมันก็คง ไม่ใช่ละเพราะว่า มันก็ไม่อยากจะถูกใครรบกวนเนาะเราก็ขี่รถ ผ่านไปผ่านมามันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ ปกติตรงนี้ก็จะมีตัวน้อยๆอยู่ 3-4 ตัวนะครับ อันนี้ไม่มีเลยนะฮะ แต่เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เราทราบว่าบึงบรเพชรมีจระเข้อยู่ในบึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขี่รถไปเห็นอะไรที่มันลอยอยู่นี่เป็นจระเข้ไปหมดเลยนะมันอยู่ที่จิตจริงๆนะครับหวาดระแวงนะหรือไม่ก็ขี่รถไปเจออะไรเลื่อมๆเนี่ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะนะครับ ก็ยังคงมีคนมาท่องเที่ยวนะมาเดินมาชม มาดูนะครับเป็นสิ่งที่ดีฮะที่สวยงามครับนี่ครับบรรยากาศดีๆยามเช้าของบึงบรเพชรนะครับ เนี่ย พี่ๆเขามา ทัวริงนะครับแล้วก็มากางเต็นท์นอนที่ นครสวรรค์ที่บึงบรเพชรนะครับ เขาก็มากางเต็นท์นอนริมบึงนะฮะ
อ๋อ
มาดูจระเข้ด้วยนะครับแล้วก็เห็นด้วยนะฮะเป็นไงพี่มานอนใกล้ชิดกับธรรมชาติเลย
ธรรมชาตินะ
ใกล้มากเลย <laughs> ไม่มีอะไรขวางกั้น
ธรรมชาติมานอนด้วย
ไม่กลัวเหรอฮะกลัวไหม
มันคือกลัวไหมก็ มันก็มีกลัวพี่แต่ว่าทางเจ้าที่เขาบอกว่ามันก็ไม่ทำอันตรายเราก็ เมื่อคล้ายว่ามันน่าจะเชื่องอยู่พอสมควร
นะครับ ครับมันก็ไม่มาวุ่นวายอะไรแต่มีอะไรเนาะอันนั้นมันเหมือนในหนังมากกว่าเนาะ
<laughs> ครับ
เราไปทำเขาเขาก็ไม่ขึ้นมา
เขาก็นั่งขึ้น
นะครับอยู่ใครอยู่มันเนาะ
แล้วเจ้าที่เขาคล้ายว่า เขาดูแล้วน่าจะปลอดภัยเขาถึงให้นอนได้
ใช่ครับใช่ใช่ นี่เจอแล้วมาลอยหัวอยู่นี่เอง ตอนแรกว่าจะปิดกล้องแล้วนะครับแต่มาบึงบรเพชรทั้งทีไม่เจอจระเข้เนี่ยมันก็ยังไงอยู่เนาะ <laughs> เชิญชวนก็มาเที่ยวดูจระเข้นะครับแล้วเรามาไม่เจอจระเข้ไม่เจอจระเข้นี่ไม่ได้นะยังไงต้องเจอนะครับ ลอยหัวอยู่ตรงนี้เองนะครับดูดิครับนี่ อยู่ตรงบริเวณ สระเดียวกับพี่เขากางเต็นท์นั่นแหละครับอ้าวดำไปแล้วนะฮะ มันก็จะนี่แหละครับบางทีถ้าไม่เจอมันอยู่ข้ามถนนเลยตรงนี้อะไรเนี่ยมันก็จะมาผึ่งแดดผึ่งพุงของมันอยู่แถวๆเนี้ย เพราะว่ามันก็จะใช้ ความร้อนจากแสงอาทิตย์เนี่ยในการช่วยเผาผลาญอาหารของมันนะครับ อันนี้วิชาการนะผมดูสารคดีบ่อยนะครับเนี่ยครับ มันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยส่วนตรงบริเวณที่กางเต็นท์ก็คือตรงนู้นน่ะ มันก็สร้างความตื่นเต้น Amazing ให้กับผู้ที่มาเที่ยว บ้านเราได้ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่เดินทางผ่านนะแล้วก็กางเต็นท์มีเต็นท์มา แวะเวียนได้นะครับเขาก็มีค่าบริการเล็กๆน้อยๆนะครับตาม กฎกติกาของ อุทยานนะครับพอมันเข้ามาใกล้ๆเนี่ยห่างจากเราหน่อยเดียวเนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยนะฮะ เอานี่แล้วมันตะแคงเนี่ย เอาทำอะไรทำอะไร โอ้มันดำอยู่ตรงนี้นี่เองไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อุ้ยตัวใหญ่มากอะ ไอตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ ดูดิดูมันว่ายดูมันว่ายอ่ะเดินตามมันเดินตามมัน ดูดิครับ ได้มีโอกาสมาเดินตามจระเข้อะว่ายน้ำอะ มันก็ไม่ได้แบบ ตื่นกลัวเรานะครับ มันก็ว่าย slow life ไปเรื่อยนะเอาหันมาทางนี้แล้ว เดี๋ยวนี้จะขึ้นบกไหม ได้ถ่ายจระเข้ตอนที่มันเคลื่อนไหวนี่ดูมีชีวิตชีวานะเพราะปกติแล้วมันจะ นิ่งๆซะเป็นส่วนใหญ่โอ้มันเห็นปลาน้อย ปลาตาย ดิ่งมาเลย ดิ่งมาเลยดูดิ ดมดมเอ้ยกินได้งับ งับโอ้ จมูกมันดีมากเลยนี่ อย่างสารคดีเลยโอ้โหนี่บึงบรเพชรครับ เรียบร้อยหนึ่งตัว ไปต่อ อย่างที่หัวหน้าโต้งบอกไว้เลยนะครับหัวหน้าเขตห้ามล่าบอกว่าถ้าเกิดอยากจะให้อาหารจระเข้เนี่ยเอาปลาเป็นมาปล่อยนะครับในสระนี้นะฮะให้มันเติบโตตามธรรมชาติของมันแล้วจระเข้มันก็จะอยู่แบบธรรมชาติกินแบบธรรมชาติไม่มารบกวนคนวันนี้คุ้มเลยนะครับได้ดูจระเข้ได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของเขาในเขตห้ามล่าบึงบรเพชรแล้วก็ได้คุยกับนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์นอนที่แห่งนี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้เรารู้ว่าความปลอดภัยนั้นแน่นอนนะฮะไม่มีจระเข้ขึ้นมารบกวนอย่างแน่นอนครับ